ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าเอาเมียเสร็จ7 โมงเช้า
นี่มึงร้องเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ยังไง
ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้ารีบรีบรีบออกไป
อ๋อ ซื้อของขวัญให้เธอสักหน่อย
สักหน่อย
เดินจนเหงื่อเริ่มหำย้อย เอา
มึงบ้าป่ะเนี่ยมึงบ้าป่ะเนี่ย เดินจนเหงื่อเริ่มไหลย้อยได้กุหลาบ
ได้กุหลาบสีหวานจอยพร้อมทั้งช็อกโกแลตแท่งโต
แทงโต
ประสานประสาน
เธอยิ้มหวานจนแก้มปริ
อยู่ 2 วัน
อยู่ ดอก
ดอกไม้นั้นเริ่มเฉา
เริ่มเช้า
หอยเหี่ยว
แห้งเหี่ยว
หัวนมดำ
ผิดทั้งปี
คนเดียวกันละหัวนมกับหอยเหี่ยว